ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยสวัสดีค่ะเอพรทิพย์นะคะโลกร้อนเกิดจากอะไรเหรอคะก็เกิดจากพวกเรานี่แหละคะ่ะพวกเราก็าใช้น้ําใช้ไฟนะคะแล้วก็ตัดไม้ทําลายป่าคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าสาเหตุก็มาจากหลายๆอย่างนะคะหลายๆองค์ประกอบด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็เหมือนกับธรรมชาติก็จะเอาคืนเราบ้างอะเนาะเราไปทาธรรมชาติเขาธรรมชาติก็จะทํากับ กับเรากลับคืนมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ,าเอาว่าเชื่อว่าถ้าเรานะคะเริ่มต้นที่ตัวเราเองนะคะช่วยกันโครนิดโคระหน่อยอะไรเงี้ยหลายๆคนมันก็นจะทําให้แบบเออโลกแบบว่าหายร้อนขึ้นแรงนะคะแล้วก็วิกฤตต่างๆก็จะดีขึ้นด้วย สวัสดีครับมาพบกันในช่วงของพลังพิทักษ์โลกอีกเช่นเคยนะครับเป็นช่วงดีๆที่ส่งเสริมให้คนทุกคนนั้นหันกลับมาลดโลกร้อนอนุรักษ์พลังงานแล้วก็พิทักษ์สิ่งแวดล้อมครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งเยาวชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อมที่เดินทางมาจากต่างประเทศมาร่วมรายการกับเราครับไปพบกับเขาเลยครับอ่าพี่น้องเลยครับเด็นนอครับนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็น้องเดนิสนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการลดโลกร้อนจะอยู่ที่ไหนนั้นตามผมมาเลยครับไปเลยครับน้องเดนิสครับ อ่าแล้วนะครับด้านหลังผมนี้นะครับก็คืออีกหนึ่งชุมชนนะครับดีๆในการลดโลกร้อนแล้วก็พิทักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นก็คือชุมชนวังเย็นนะครับที่บ้านเนินกระถินจังหวัดฉะเชิงเซาครับที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์ลดโลกร้อนนั่นก็คือไม้กวาดจากดอกหญ้าธรรมชาติครับเราไปพบกันเลยดีกว่าครับไปครับน้องเดนิส สวัสดีครับสวัสดีครับทุกทุกคนครับสวัสดีครับแม่ท่ามกลางความอบอุ่นนะครับที่อยู่ในกลุ่มของชุมชนแห่งนี้นะครับที่มีแนวคิดในการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเรามาถามแนวคิดกันเลยดีกว่าว่าคิดทําผลิตภัณฑ์ไม่กวาดดอกหญ้าเนี่ยมีแนวคิดยังไงมีแนวคิดยังไงครับคุณป้าครับป้าเห็นมขึ้นอยู่ตามป่าก็เู้สึกเ็ดมาทำขายดูอืมครับแล้วก็เห็นมันดีก็พอขายได้ก็ทาขายกันครับผมรู้เป็นแนวคิดดีๆมากเลยนะครับเดนิส อูมีอะไรจะถามเข้าไหมครับอ่ะ This good the world. อ๋อน้องก็ถามว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยมันช่วยในการลดโลกร้อนได้อย่างไรบ้างครับลดได้หลายอย่างครับคือเราทํามาจากธรรมชาติเขามาทำไม่ปาดี่มันไม่้ออใช้พลาสติกเราพลาสติกเนี่ยเรามาทําแล้วมาเผาแล้วมันจะเป็นเถื ท่านผู้ใหญ่ครับนิดนึงครับในเรื่องของการตลาดการค้าขายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องเกี่ยวกับไม่กวาดหญ้าครับอ๋อตอนนี้กาลังการตลาดที่กําลังไปได้ดีครับแต่เวลานี้กาลังขาดวัตถุดิบนอกจากวัตถุดิบธรรมชาตินี่จะเป็นไม่มีทั้ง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 ปีจะมีเป็นฤดูกาลอนาคตเนี่ยคาดว่าจะมีการทําผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการลดโลกร้อนออกมาอีกไหมครับอ๋อมีมีครับมีนะคิดของของประธานกลุ่มของเราครับ ผมก็มารอฟังสิ่งดีๆนะครับจากชุมชนบ้านกระถินแห่งนี้นะครับว่าจะเป็นชุมชนพิทักษ์โลกอย่างไรบ้างตอนนี้ผมว่าเราไปดูวิธีการทําไม้กว่าดอกยากกันก่อนเลยดีกว่าครับไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือผลสําเร็จนะครับของอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในการลดโลกร้อนนั่นก็คือไม่กว่าจากหยอกหญ้าในธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้เลยนะครับจริงไหมครับคุณยายครับครับผมและตอนนี้เราก็อยู่่ามกลางชุมชนที่เป็นอีกหนึ่งพลังพิทักษ์โลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านณที่นี้นะครับมาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับพลังพิทักษ์โลกยค่ะเรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะคะ